ท้องทุ่งนายามมื้อเช้า ก็จะประมาณนี้ละจ้า แม่ใหม่น้องปายมาปล่อยวัวลงทุ่งเนาะจ้ะ โอ้เบิ่งเนี่ยจ้ะท้องฟ้ามื้อนี้ก็แจ่มใสมากเลย อยู่ทุ่งนากะจั่งซี้ละจ้ะ บรรยากาศจะมันดีคักจ้ะ หญ้าก็เพิ่งจะเกิดนะจ้ะเพราะว่าฝนตกมา อันวังแบบว่าหลายมื้อแล้วล่ะจ้ะแต่พ่อได้มีหญ้าให้วัวเราได้กินอยู่จ้ะ ทุ่งนาเริ่มมีหญ้าเล็กน้อยนะจ๊ะไว้ให้วัวกิน โอ้ท้องฟ้าก็เมฆเมฆก็หลายแน่อยู่จ้ะ เมฆก็เยอะอยู่นะจ๊ะ พื้นที่ก็กว้างแห้งจ้ะ มีให้วัวพอได้กินอยู่ เพราะว่าวัวของแม่มาน้องปลายนั่นประมาณสี่ตัวนะจ๊ะ เพราะว่าอันแม่ตัวแม่ของวัวนั่นก็สองตัวนะจ๊ะลูกก็สองตัวก็เป็นสี่ตัวนะจ๊ะก็พ่อได้กินหญ้าอยู่ เพราะว่าลูกเล็กก็จะบ่ทันกินหญ้าได้นะจ๊ะเพราะว่าก็ดื่มนมแม่อย่างเดียวพุ่นจ้ะอยู่ไกลๆพุ่นนะจ๊ะวัวของแม่ใหม่น้องปลายนะจ๊ะพอปล่อยลงทงเพิ่นก็หิวหญ้าแล้วจ้ะเพิ่นก็ฟ้าวไปหาหญ้าพุ่นจ้ะอยู่ไกลๆเลย สุดลูกหูลูกตาเลยนะจ๊ะจ้าบ๊ายบายก่อนจ้าไปส่งน้องปลายไปโรงเรียนก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า